สิ้นปีนี้ผมมีเรื่องดีๆมาบอกครับ AIS ขอส่งต่อความสนุกท้ายปี เพียงแค่สมัครแพ็กเกจ Disney Plus Hotstar หรือเปิดใช้ซิม Disney Plus Hotstar แบบรายปี เพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทกับ AIS รับกล่องสุ่มตุ๊กตาลิขสิทธิ์แท้จาก Disney สมัครวันนี้ลงทะเบียนเตรียมรับของส่งตรงถึงหน้าบ้าน ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้นนะครับ ซื้อให้ได้ทั้งตัวเองหรือจะซื้อเป็นของขวัญปีใหม่ให้คนอื่นก็ได้นะครับ อยู่กับ AIS ดีที่สุด